ท่านผู้ชมครับศิต โมทีฟนะฮะที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ ก็ทำเอาเพื่อนฝูงนะครับใจหายใจคว่ำว่าเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงแล้วไปดูโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เขาก็มีสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับเขาอยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นไปตามข่าวนั่นแหละครับว่า
อืม
ล่าสุดก็ไปเจอเขาแล้วอยู่ที่หัวหินใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะบ้านพักเพื่อน
เมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับคุณศิต โมทีฟกลับไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตนะฮะ ในงานเทศกาลดนตรี PATTAYA MUSIC FESTIVAL 2020 นะครับ จัดขึ้นที่บริเวณ ชายหาดจอมเทียนเลยนะฮะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับศิษย์ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
ค่ะ
บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจเนี่ยดีขึ้นนะครับสภาพจิตใจดีขึ้น
อืม โอ้เพื่อนก็เข้าไปกอดเนาะอืม
มีเพื่อนๆนะครับไปให้กำลังใจ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ดึงตัวเขาเนี่ยกลับมาเขาใช้คำว่าดึงตัวเขาเนี่ยกลับมา
อืม อืม
แล้วก็มีกำลังใจจากโลกโซเชียลมากมายทำให้ตัวเขามีกำลังใจมากขึ้นอีก
ค่ะ
สำหรับศิษย์เนี่ยนะเขาพูดเองนะเขาบอกว่าโรคนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นช่วงเวลาที่เกิดกับหลายๆคน โดยไม่คิดมาก่อน ทุกคนอาจเคยผ่านสิ่งเลวร้ายในชีวิต เช่นเดียวกับตอนที่ทำให้ท้อไปบ้างในบางครั้ง ยอมรับว่าตกใจที่เพื่อนๆแฟนคลับตามหาในโซเชียลเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องราว ผมน่ะมีน้องๆที่ต้องดูแลเหมือนที่โพสต์สุดท้ายที่โพสต์ว่าตนดีใจที่ได้ดูแลทุกคน
อืม
แกก็ แล้วก็พูดบอกว่าถ้าช้ากว่านี้อีกนิดเดียวผมก็อาจจะไม่ได้มายืนสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้ก็ได้
อ๋ออืม
ก็ขอบคุณทุกคนที่ดึงให้ผมกลับมา
ค่ะ
ในเส้นทางนี้อีก
ค่ะ
เนี่ยนะครับบางทีมันก็เป็นเรื่องภายในจิตใจที่เขาก็
ใช่
อธิบายเท่าที่อธิบายได้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณ
อา
ศิต โมทีฟดูนะฮะ
มันเป็นช่วง ห้วงเวลาแล้วกันนะครับห้วงเวลาที่ หลายหลายคนผมว่าน่าจะเคยอาการเศร้าโดยเราก็ไม่ได้คิดนะครับไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอะไรแล้วก็สู้กับมันแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็เพื่อนๆยังอยู่ข้างๆแต่คราวนี้ด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็ทุกคนน่าจะผ่านพ้นสิ่งที่เลวร้ายกันมาอะไรเงี้ยครับว่าอาจจะเป็นช่วงผิดหวังช่วงหลายๆช่วง แล้วมันก็รวมเป็นความกดดันบางครั้งที่ทุกคนน่าจะมีอะไรรับไม่ได้นะครับก็เลย อาจจะทำให้ผม ท้อไปบ้างแต่ก็ได้พลังกลับมาจากเพื่อนๆแล้วก็ แฟนคลับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้จริงๆครับขอบคุณมากครับ
อืม
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็
ค่ะ
เขาก็มีคำแนะนำจากนักจิตวิทยานะคุณรัชนีคุณหมอเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เวลาเราเจอใครก็แล้วแต่ที่อาจจะมีความรู้สึก
ภาวะซึมเศร้า
ภาวะซึมเศร้าเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ สิ่งที่ควรพูดก็อย่างเช่นว่า ให้กำลังใจ
อืม
ให้กำลังใจ
อืม
ทุกคนให้กำลังใจเขาจะมีความสุขนะครับที่อย่างน้อยก็มีเหมือนกับไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว
ค่ะค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าเขาจะรู้สึกเคว้งคว้าง
อะไรประมาณนั้น ใช่ครับ
รู้สึกโทษตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ